I'm walking alone, the streets are empty.
สวัสดีทุกคนวันนี้เรามารีวิวรถกระบะ Toyota Tundra TRD ปี 2026 นี่คือ Toyota Tundra TRD ปี 2026 ซึ่งไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นการโจมตีเต็มรูปแบบของ Toyota ต่อ Ford Raptor และ Ram TRX ด้วยยอเครื่องยนต์ไฮบริด V6 Twin Turbo เทคโนโลยีออฟโรดรุ่นต่อไป และห้องโดยสารที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถ SUV สุดหรูทำให้ Tundra TRD พร้อมครองความเหนือกว่าวันนี้เราจะพามันไปทดสอบขั้นสูงสุด นั่นคือความสะดวกสบายบนท้องถนนเมื่อก้าวเข้าไปข้างในแล้ว Tundra TRD ให้ความรู้สึกเหมือน Lexus มากกว่าเป็นรถบรรทุกมาวิเคราะห์กัน Dash Infotainment เครื่องหมายถูกตัวหนาจอสัมผัส OLED ขนาด 18 นิ้ว ใหญ่ที่สุดในรถบรรทุกทุกคัน เครื่องหมายถูกตัวหนา Interface Toyota ใหม่ เร็วขึ้น พร้อมอัปเดตแบบไร้สาย เครื่องหมายถูกตัวหนามาตรวัดแบบดิจิทัล 3 มิติ แสดงมุมออฟโรดแบบเรียลไทม์ ความสามารถในการออฟโรดและทุกอย่างในระหว่างนั้น ต่อไปนี้คือการวิเคราะห์ เครื่องหมายถูกตัวหนาราคาเริ่มต้น 68,500 ดอลลาร์ TRDPro เครื่องหมายถูกตัวหนาประหยัดน้ำมัน 18 ไมล์ในเมือง 22 ไมล์บนทางหลวง MPG ที่ดีที่สุดของรถบรรทุกไฮบริด เครื่องหมายถูกตัวหนาลากจูง 12,200 ปอนด์ พร้อมระบบระบายความร้อนที่อัปเกรดแล้ว นี่คือนิ้วกลางที่ใหญ่ที่สุดของ Toyota สำหรับ Raptor และ TRX Tundra TRD ปี 2026 ไม่เพียงแต่ได้รับการปรับปรุงเท่านั้นแต่ยังได้รับการออกแบบเบาะใหม่ทั้งหมดเพื่อครองทั้งทะเลทราย และตัวแทนจำหน่ายฉัน ใช้เวลา 500 ไมล์ในการทดสอบทุกที่ตั้งแต่การเดินทางบนทางหลวง ไปจนถึงการลุยหินผา กำลังคลานและวันนี้ฉันจะให้คุณได้เห็นรถกระบะที่แย่ที่สุดของ Toyota อย่างละเอียดที่สุด หลังจากการทดสอบที่โหดร้ายเป็นระยะทาง 500 ไมล์ใน 6 รัฐ ฉันสามารถพูดได้อย่างชัดเจนว่า Toyota ได้สร้างสิ่งที่พิเศษ นี่ไม่ใช่แค่วิวัฒนาการแต่เป็นการปฏิวัติขีดความสามารถของรถกระบะอย่างเต็มตัววันนี้เราจะเจาะลึกมากกว่าการรีวิวครั้งก่อนๆว่าทำไม Tundra TRD ปี 2026 อาจเป็นรถกระบะสมรรถนะสูงที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่มีมา กราฟเส้นเวลา วิวัฒนาการของรถ Tundra TRD 2015 ถึง 2026 การวิเคราะห์ตลาด ทำไม Toyota จึงลงทุน 3,000 ล้านเหรียญในการออกแบบใหม่นี้ ตัวอย่างบทสัมภาษณ์วิศวกร เราเล็งจุดอ่อนของรถ Raptor R ไว้ ผลการทดสอบซุ้มล้อในอุโมงค์ลม การถอดกลไกขั้นบันไดแบบยืดหดได้ ล้อที่สามารถล็อกด้วยบีดล็อกได้ การสาธิตการติดตั้ง แผนภูมิประสิทธิภาพของกระจกอะคูสติก การทดสอบตัวเลือกกลิ่นของระบบอโรมา การสาธิตการแปลงโฉมเบาะหลัง การวิเคราะห์การควบคุมแชสซีส่วน Whoops การเปรียบเทียบเสถียรภาพในการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง การสาธิตระบบช่วยเหลือการกระโดดหลังจากการทดสอบทั้งหมดนี้ฉันจะซื้อคันนี้แทน Raptor R หรือ TRX เป็นการส่วนตัวหรือไม่นี่คือคำตอบที่ตรงไปตรงมาของฉัน จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อ Toyota ตัดสินใจไม่เล่นดีๆ คุณจะได้สิ่งนี้ รถ Tundra TRD รุ่นปี 2026 ใหม่ล่าสุดที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีมากขึ้น กำลังมากขึ้น และทัศนคติที่มากขึ้นกว่ารถบรรทุกโตโย